สวัสดีครับ ผมบัญชาเหล็กคงนะครับจาก Canon Thailand นะครับคงมีหลายท่านที่ยังไม่ทราบว่าเครื่องพิมพ์ระบบ Inkjet เนี่ย มีระบบหมึกประเภทไหนบ้างนะครับและสำหรับเครื่องพิมพ์หน้ากว้างของ Canon ในตระกูล imagePROGRAF เนี่ยใช้ระบบหมึกแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้กันครับ ในธุรกิจเครื่องพิมพ์หน้ากว้างนะครับหมึกจะมีหลายระบบนะครับในระบบแรกก็คือระบบหมึกที่เป็น water base ก็คือตัวทำละลายเป็นน้ำนะครับซึ่งใน water base เนี่ยข้อดีของหมึกที่เป็นตัวทำละลายเป็นน้ำเนี่ยจะให้เฉดสีที่กว้างนะครับให้สีที่สดใส แล้วก็สามารถรองรับวัสดุการพิมพ์ได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับแต่ว่าเน้นในกลุ่มที่เน้นคุณภาพงานพิมพ์นะครับและงานที่ต้องการสีที่เที่ยงตรง ซึ่งก็จะตอบโจทย์งาน อาร์ตหรืองานศิลปะทั่วไปครับส่วนในหมึก inkjet อีกประเภทหนึ่งก็คือจะเรียกว่าเป็นหมึกแบบ solvent นะครับพวก solvent เนี่ยตัวทำละลายของสีเนี่ยจะเป็นน้ำมัน ซึ่งมันก็จะมีการยึดเกาะบนผิววัสดุได้ง่ายกว่าตัว water base ซึ่งต้องใช้กระดาษที่ออกมารองรับนะครับแต่ระบบหมึก solvent เนี่ยก็ข้อเสียก็คือจะให้สีที่ค่อนข้างมีความแคบของเฉดสีมากกว่า วัสดุที่ใช้เนี่ยก็จะใช้วัสดุที่เป็นเฉพาะนะครับซึ่งส่วนใหญ่ธุรกิจของ solvent จะไปอยู่พวกงานพิมพ์ outdoor นะครับงานผลิตที่ต้องการต้นทุนต่ำนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ทั่วไปก็จะเป็นประเภทงานป้ายโฆษณาป้ายไวนิลส่วนในประเภทที่ 3 ก็คือจะเป็นหมึกที่เราเรียกว่า UV นะครับซึ่งหมึกพิมพ์ inkjet แบบ UV เนี่ยจะใช้ในธุรกิจเฉพาะนะครับที่ต้องการพิมพ์บนวัสดุที่เป็นผิวเรียบที่ไม่ได้มีการเคลือบน้ำยามานะครับ UV เนี่ยตัวหมึกจะยึดเกาะบนผิววัสดุโดยการฉายแสง UV นะครับเพราะงั้นการลงทุนของเครื่องพิมพ์จะค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าประโยชน์ของเครื่องพิมพ์ UV ก็คือใช้ในเรื่องการผลิตพิมพ์บรรจุภัณฑ์หรือการพิมพ์บนวัสดุผิวเรียบผิวแข็ง ซึ่งอันนี้ก็จะใช้กับธุรกิจงานเฉพาะ เช่นพวกงานตกแต่งหรืองานทำบรรจุภัณฑ์ครับ เครื่องพิมพ์ Inkjet ของ Canon เนี่ยจะใช้หมึกที่เป็น water base นะครับก็คือมีตัวทำละลายที่เป็นน้ำนะครับซึ่งในระบบแม่สีของหมึก water base เนี่ยจะมีหมึก 2 ประเภทก็คือที่เป็น pigment กับเป็น dye base เครื่องพิมพ์ Inkjet ในระบบหมึก dye base นะครับก็จะเป็นระบบหมึกที่ใช้ในเครื่องพิมพ์ Inkjet ขนาดเล็ก ของ Canon นะครับข้อดีก็คือให้สีที่สดใส นะครับจะใช้ในเครื่องพิมพ์ Canon ในตระกูล Canon Pixma ครับส่วนในเครื่องพิมพ์หน้ากว้างในตระกูล imagePROGRAF ของ Canon เนี่ยจะใช้ระบบหมึกที่เป็น pigment นะครับซึ่ง ข้อดีของระบบหมึกที่เป็น pigment ก็คือเนื้อสีเนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการกันน้ำ นะครับให้ความคงทนของงานพิมพ์ที่ค่อนข้างจะยาวนานกว่าระบบหมึก dye base นะครับแล้วก็มีแม่สีที่มีความเข้มข้นสูง แล้วก็มีเฉดสีที่กว้างกว่าระบบหมึกเครื่องพิมพ์ Dye Base เพราะว่าในตระกูล imagePROGRAF เนี่ยมีจำนวนแม่สีที่ค่อนข้างจะเยอะมาก สำหรับเทคโนโลยีของหมึก Fluorescent Pink นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีของหมึกตัวใหม่นะครับที่มีในตัวเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง imagePROGRAF GP Series นะครับจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับที่ช่วยเพิ่มในเรื่องของความสะท้อนแววของสีนะครับความกว้างของเฉดสีที่พิมพ์ออกมานะครับสิ่งที่ได้ประโยชน์ก็คืองานพิมพ์จะสามารถพิมพ์ให้สีที่สดใสนะครับให้ความแม่นยำของสีในชุดสีพวกแพนโทนหรือสีที่เป็นเฉดนีออนพาสเทล นะครับซึ่งก็จะตอบโจทย์กับตัวงานออกแบบงานพิมพ์สมัยใหม่ในยุคนี้ นะครับสำหรับเทคโนโลยีในการลงหมึกฟลูออเรสเซนต์ในระบบของตัว GP Series นะครับจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Radiant Infusion นะครับก็คือสี Fluorescent Pink เนี่ยจะเข้าไปประสานระหว่างเนื้อสีหลักอื่นๆ ก็คือ CMYK นะครับทำให้สีที่พิมพ์ออกมาในเฉด ที่ Fluorescent Pink ทำงาน เช่นเฉดสีเหลือง สีแดง สีส้ม สีชมพูเนี่ยจะมีความกว้างความสดใส และก็เฉดสีที่กว้างขึ้นครับ ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาเครื่องพิมพ์ Inkjet นะครับหรือเครื่องพิมพ์หน้ากว้างกันอยู่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับสามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามในช่อง Canon Thailand ได้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แล้วก็คลิปดี ๆ จาก Canon Printer ครับ
Canon, delighting you always.